สวัสดีพี่น้องป้องกกพี่น้องป้องปายค่ะ มื้อนี้แม่พรสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ วันนี้นางรับ ตัดผมด้วยนะคะ ปาดปาดปาดนางบ่ธรรมดาเด้ มื้อวานนี่เพิ่นเฮ็ดทรงผมให้แม่มื้อนี้พี่สาวมาเล่นนำนะคะ รับ ตัดผมด้วยนะคะเพิ่นสิเฮ็ดทรงอีหยังล่ะบัดนี้ให้เอื้อย คือกล้าเนาะบัดนี้เนาะ พี่สาวคือกล้าให้น้องตัดผมอีหล่า เออสิเอาทรงใดให้เนาะบัดนี้เนาะ สิเอาทรงใดให้เอื้อยบัดนี้
หลุนน้ำสางค่ะ
ฮะ ว้าว
ทรงอะไรคะนีน่า
นี่น่าจะ
ตรงไหนก็ได้ค่ะ
โอ้โห
ตามใจช่างใช่ไหม
เอาทรงหยังให้เนาะบัดนี้เนาะ
ก็ถึง
คือเป็นตาเสียวสิบ่เอาทรงเฝ้าบ้านบ่ลูกหึ ฮะ
เราแล้วนะ
ว้าวสิบ่เอาทรงเฝ้าบ้านให้เอื้อยบ่
เอ้ยอย่าเอียงอย่าเอียงนะ
โอเค อือหือ ปาดโธ่ปาดโธ่ ไหน โอ้โห ผมพี่สวยมากเลยดู โอ้โห อือหือเอาละ เอาละ พี่น้อง เอาละ ตัดแล้ว ตัดแล้ว อือหือ หนูจะเอามือไปลองสิลูก จ้ะ จ้ะ ไม่ต้องเอามือไปลองค่ะ มันจะคันนะคะ เออ น้องทำเป็นจริงๆลูก นั่นเด้ เฮ็ด โอเค แล้วก็เอาหวีมาหวีค่ะลูก สวยแล้ว เออ โอเค
เดี๋ยวเล็มอีกนิดนึงเพราะข้างในมันยังไม่ค่อยเล็มนะ
โอ้ หนูก็เอาหวีมาหวีให้มันสลวยให้มัน <coughs> มันจะได้เพียงกันตัวลูก
อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ
จ้า ปาดปาด สร้างเสริมสวยมาจากไสคือมาเฮ็ดเป็นซุอย่างซุแนวแท้ หึ โอ้ย รับฮอดตัดผมบาดนี้ รับแต่งหน้าด้วยไหมคะ
รับจ้า
รับแต่งหน้ารับทำทรงผมด้วยมื้อนี้เสียทรงใดให้แม่ก่อนมื้อนี้ นี่ล่ะ ฮะ เอาทรงใดให้แม่มื้อวานก็ได้ทรงหนึ่งจักทรงอีหยังบอกบ่ถูกเลย บ่รู้จักมื้อวานอีหล่าเฮ็ดทรงหยังให้แม่ก่อน
เจ้าหญิงจัสมิน
เจ้าหญิงอะไรนะคะ
จัสมิน
เจ้าหญิงจัสมิน เป็นผู้จังใดบาดนี้บ่เคยได้ยิน การ์ตูนบ่ลูก หึ
เป็นเจ้าหญิง
โอ้เป็นเจ้าหญิง โอ้ อ้าวสุดยอด อือฮึ เอาเอาเอาลงไป
นี
โอ่
เส้ร็จแล้วเหรอคะ
ทีนี้ก็หวีดูสิคะ
เดี๋ยวให้ดูนะผมสวยนะ
อันนี้หวีค่ะ
เออ
เท่ากันหรือยัง
อือฮึ ไหน
ไหนหวี
ป้าติโธ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
สร้างกาให้ตัดแท้ ดิ พูดนะพูดนะ ฮึด ฮึ
ตรงนี้ยังไม่ได้
เอา อืมอืม โอ้ ปาดปาด มื้อนี้เพิ่นมีแขกมายามเพิ่นหลายคนเด้มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้มีพี่สาวมาเล่นนำเพิ่นหลายคนเลยนะคะ นี่สังเกตรถนะคะ จอดหลายคันเลยเนาะ เพิ่นมีหมู่อีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง เพิ่นมีหมู่อีกแล้ว หนีบไปหนีบมาก็สิสั้นขึ้นสั้นขึ้นไปซั่นตั่วบาดนี้ <laughs>
ตัดทรงอะไรอ่ะพี่จะตัดทรงอะไร
ได้หรือยังคะล่ะคะนี่น่าจะตัดอะไรตามใจช่างค่ะ
เอ้าคือตัดให้เอื้อยได้หลายแล้วเราสิมาตัดถามว่าทรงอิหยังบัดนี้ตายเฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้ หือ คันแม่นผมบ่ยาวก็เลยสิโอ๊ยไปทรงใดล่ะน้อบัดนี้น้อ
ทรงตามใจช่างเลยค่ะ
อือฮึ
ตัดให้มันผมตรง
อาตัดตรงเลยก็ได้ค่ะ
โอเค
เฮ้ยทำไมผมไม่ตรงสักที
แล้วก็เอาหวี มาหวีสิคะลูก จะได้รู้ว่าตรงไม่ตรงค่ะ เออ เอาหวีมาหวีดูค่ะ หวีให้มันตรงๆก่อนนะคะ นั่นล่ะลูกนั่นล่ะ เออ โอ้ ใกล้ตรงเลยเด้ใส่เบิ่ง ให้ตากล้องสำรวจดู โอ้ นางตัดได้อีหลีอะ เล็มปลายผมเห็นบ่นั่น นางก็เฮ็ดสวยเดะล่ะ
นิดนึ
โอเค
โอ้อีกนิดนึง
ง
อือฮึ อือฮึ เอาเร่งเร่งลูกเร่ง โอเคค่ะ อือฮึ อย่าให้โดนตานะคะลูก ให้ฟิลสไตล์หล่ะเด้อ
อันนี้ดูหวี
เอาหวีหวีอีกค่ะหวีอีก หวีจ้าหวีลูกหวีลงมาจากเทิงลูกโอเคนั่นล่ะเออ หวีให้มันสลวยให้มันตรงๆนั่นล่ะลูกนั่นละนั่นละ ใช้แม่เบิ้งมานี่ใช้แม่เบิ้งฝีมือสร้างดูฝีมือสร้างนี่น่าดู โอ้ โอ้นางเฮ็ดไก่ตรงแล้วพี่น้องสวยเด้ เออนางก็ทำเป็นตัวนี่แม่ ใส่เฮ็ดไหมลูกหวีไหมหวีไหม
นี่เขาทำนี้ช่างอ่ะเนี่ย
เออสวยเลยน้องเฮ็ดเป็นได้ลูกเด้อ
เขาทำนี้แล้วก็ เล็ม
โอ้ให้เล็มอย่างนั้นอือฮึน่ะน่ะน่ะ
นี่
โอเค
อย่างนี้แล้วก็
อือฮึ จ้าลูก ไผล่ะลูก โอ้ยทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ ฉันมาหลายแท้เนาะ
ได้แล้ววันนี้ลูก
ถึงไหนแล้วคะ เออ โอเค ตรงนี้ค่ะลูกตรงนี้ค่ะ นี่นี่นี่ตรงนี้นะคะ
แป๊บนึงนะ
จ้า โอเค จ้าลูกนั่นละลูก เฉียงเฉียงลงให้มันเฉียงเฉียงลงนิดนึงค่ะ นั่นละ โอ้ย เงินตะปูให้ตัดนี่แหละว่าสร้างกาแท้
ดูถือวีไว้นะ
<laughs> คือมั่นใจสร้างคักแท้ พุ่นน่ะ
นะคะ
พุ่นน่ะ มั่นใจสร้างคักแท้เฮ้อผู้ให้ตัดนี่เฮ้อ ปวดผู้บักมู่บักแตงบักอือบักตะละละล้นแท้ อืม อืม มองได้อีกลูกมองได้อีกลูกจ๋า
ตรงนี้
ไหนคะลูก
มันยังไม่เหล็มเลยแม่ก็ไม่เห็นนะ
เอาหนูก็หวีให้มันตรงๆกันตัวหนูอีหลาหวีมันเพียงกันลูกเอาเพียงเพียงดีๆลูกหนูจะได้รู้ว่าตรงไหนมันเท่ากันไงคะ
โอเค
อือฮึ ปวดโพดแต่นอกบาทนี่ นั่นก็เฮ็ดสวยของนางอยู่หั่นเด้ก็ตรงกันเด้นั่น
อันนี้คือทรงข้างหน้าสั้นข้างหลังยาว
ก่อนนะคะ
อือฮึ
มันจะสวย
ตัวยูเหรอคะตรงตัวยู
ใช่ค่ะ เอาไหม เอาให้
น้องเขาทำเป็นตัวยูแหละลูก
ทำเป็นตัวยูทำเป็นตัวยูให้พี่แบม
ทำเป็นตัวยูยูของหมอก
อยู่บ้าน
อุจักบ่ลูกเข้ามายูของหมอก นี่นางอุจักบ่
หนูเห็นทรงที่ประเทศอื่นเขาทำมาสวยนะ
ค่ะเอาตัวยูก่อนให้พี่แบมก่อนค่ะ เดี๋ยวสีดียูเฝ้าบ้าน
ข้างหน้ายาวข้างหลังยาวข้างหน้ายาว
เอาส่งยูเอาส่งยูยูแบบเฝ้าบ้าน โอ้ย
<laughs>
อุ้ยเดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง เดี๋ยวให้แม่สำรวจก่อนนะคะ ลูกนะสำรวจก่อนแม่จะบอกค่ะว่าตรงไหนสวยแล้วไม่สวยแล้ว เออโอเคข้างนั้นสวยแล้วนะคะ สวยแล้วลูกสวยแล้วค่ะสวยแล้วลูก
พี่บอกว่าตัวยู
สวยแล้ว
พอแล้วก็ได้พอแล้วก็ได้
อือฮึ
หรือว่าจะเอาเท่านี้
ตรงนั้นสวยแล้ว
เท่านี้ก็ได้ ว่าแต่มันเท่ากันเป็นแบบ
เอาเท่านี้ไหม
ค่ะ ตรงนั้นก็ได้ค่ะ
อ่ะ
อืม
ค่ะ
โอเค อือฮึ จ้านั่นแหละลูกงามละลูกงามละลูก <laughs> สวยแล้ว โอ้เขาบอกว่าเป็นตัวยูก็ต้องจากสั้นลงมาหายาว เออ เข้าใจเฮ็ดอยู่ลูก ฮันเดเป็นตัวยูเหรอพี่น้องเบิ่ง เออน่าก็เข้าใจเฮ็ดได้ล่ะนั่น ฮันเด
เท่าเดิมใช่ไหม
ค่ะ
เอาก็เฮ็ดเป็นตัวนี้แต่ว่านางเบิ่งนั่นนางเบิ่งตุ๊กตาในนางเบิ่งคลิปตัดผมมันอยู่ในโทรศัพท์ลูกนางเลยรู้จักตัวยูเป็นจั่งใด บ่แม่นตัวยูดอกลูกอันนี้คันตัวยูมันสิอยู่แต่เรือนหั้นนะมันหยัง <laughs> อันนี้ตัวยูอยู่ โอเคเดะล่ะ
ต่อไปครั้งนี้จะตัดแบบ แบบนี้เลยนะ
อือฮึ
โอเคไหม สวย
อืม แล้วผมช่างเป็นยังไงคะผมช่างเป็นยังไงมั่ง ผมช่างต้องไปนั่งไหมทีนี้ผมช่างน่ะ หืม
ไม่
ผมช่างสวยแล้วใช่ไหม สวยแล้วค่ะลูกสวยแล้ว
นี่เขาทำนี้เขาให้ทำนี้ นี่ฝรั่งเขาทำอย่างนี้แหละเนี่ยเงี้ยตึ๊บ
ฝรั่งทางไหนเนาะ เขาบอกว่าฝรั่งเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพะนะ ฝรั่งทางไหนในโทรศัพท์บ่ลูก อืมอันนี้คือเทคนิคเหรอคะ
ค่ะ นี่
อือฮึ ไหนให้แม่สำรวจซิทีนี้ เป็นตัวยูหรือยังลูก อือฮึไหนแม่ดูซิ อือหือมาเดี๋ยวหวีตรงนี้หน่อย หวีตรงนี้หน่อยค่ะ
แป๊บนึงแม่เดี๋ยวตรงนี้มันยังไม่เล็มเลยเนี่ยเล็มอย่างเงี้ย
จ้า
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวนะคะ โอเค อืมช่วงผม
ตัดหน้ามาไหม
พี่แบมปัดน้ำมาไม่ได้
นั่งกับเข้าใจเฮ็ดได้ล่ะ
ตัดง่ายๆนะหน้ามา
ไม่พี่แบมไม่หน้าพี่แบมไม่ให้หน้ามา
เนี่ย นี่
อ๋อถ้ายอยปอยหวานน่าจะได้อยู่ค่ะ
อย่างเงี้ย
สวยมากเลยผมพี่เขาสวยมากเลยลูกดู อืม
ไม่นี่เหรอหน้ามาจากเนี้ย
ถ้าอันเนี้ยพี่แบมตั้งแต่พี่แบมเคยไว้หน้าม้า
แล้วมันไม่เหมือนเหรอลูก
มันไม่ได้ ค่ะ
ต้องเล็มหน้ามาด้วย
โอเค ทำปอยหวานนะ
เล็มขนตา
ตรงไหนพี่
โอ้ขนตาพี่แบมยังไม่มีเลยค่ะ
ตรงไหนคะ
เอ้ยสร้างกัน <laughs> แล้วว่ามันใจช่างแล้วนะ
สิไปเอาขนตาเอ่ยออกยังไง
เอาเหลือข้างนี้ค่ะ
จากตัดผมทั้งหลังก็สิไปเอาขนตาเอ่ยออกนำบัดนี้ มันบ่ใช่เด้ลูกมันโอเคแล้วค่ะโอเคแล้วสวยแล้วค่ะ
ตรงนี้มันยังไม่เล็มไงแม่ไม่รู้หรอก
โอ้ยเนาะ มันโอเคแล้ว
โอเคเสร็จละ
นี่ปอยเหลือข้างนี้ค่ะนี่น่า
อือหือ ไหนคะ
ลืมตัดข้างนี้
อือหือเอาให้มันตรงกันนะคะลูก
ปอยหวาน
แม่
อืม
อย่าหวีสิหนูไม่เห็นหน้ามา
อือหือ
โอเค
ไหนโอ้
เสร็จยังคะช่าง
เออนี่บ่ส่งจังสิบ่เขาว่าส่งสิอ๋อ ส่งการ์ตูนเขาการ์ตูนที่เขาใส่ชุดให้ได้ไหม หม่องนี้มันสิสั่นลูก หม่องนี้สั่นข้างๆนะ ว้า
เสร็จยังคะช่าง
วเสร็จแล้วค่ะ
หัน
อือหือช่างชื่อร้านชื่ออะไรคะ
Salon and Spa จ้า
Salon and Spa นีน่าด้วยไหมคะ
เออ
ฮะ นีน่าซาลอนเหรอ
ซาลอนตัดผมจ้า
ว้าว
ชื่อน้องนีน่าซาลอน
น้องนีน่าซาลอนเนาะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
โอ้โหเต็มแขนเลย
มาคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเร็วๆ
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ กดติดตามช่อง พร ภิรดีลำเพลิน Official บ๊าย
พี่ดีลำเพลิน Official
บ๊ายบาย
บา
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ